สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะวันนี้พามาชมต้นกล้านะคะ เป็นต้นกล้าทุเรียนบ้านค่ะ ทุเรียนบ้านก็คือเป็นเป็นทุเรียนโบราณนะคะที่เรานำเมล็ดมาเพาะเพื่อ เอ่อเป็นต้นกล้าเพื่อไว้สำหรับเสียบยอดนะคะ หรือไม่บางท่านก็ปลูกไว้ไปปลูกคู่กับทุเรียนสายพันธุ์ต่างๆนะคะ เพื่อที่จะเสริมรากนะคะ ทุเรียนทุเรียนบ้านเนี่ยจะเป็นทุเรียนสายพันธุ์โบราณที่มีความแข็งแรงนะคะ ทนโรคแล้วก็หากินเก่ง ดังนั้นเราก็เลยนิยมที่จะนำมาเป็นต้นตอค่ะ ก็คือเพาะเพาะขึ้นมาแล้วก็นำมาเสียบยอดทุเรียนสายพันธุ์ต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ตัวอย่างนะคะ จะมีทั้งต้นเล็กนะคะ แล้วก็ต้นใหญ่ ความสูง ก็จะไล่เลี่ยกันราคาก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ ต้นนี้ความสูงก็จะประมาณเกือบเกือบเมตร แล้วก็ต้นนี้ก็ประมาณหนึ่งเมตรนะคะ แล้วก็จะมีตั้งแต่ห้าสิบเซนขึ้นไปนะคะ เอ่อเดี๋ยวพามาชมในร่องนะคะ อ่ะ นี่ก็คือเป็นต้นกล้าทุเรียนบ้านทั้งหมดนะคะ เราเราจะมีอยู่ประมาณ เอ่อหลายๆหมื่นต้นค่ะ ท่านใดสนใจก็สามารถที่จะ เอ่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ สอบถามวิธีการ ปลูกวิธีการดูแลหรือว่าวิธีการที่จะนำไปปลูกเพื่อเสริมรากหรือ ปลูกเพื่อที่จะ เอ่อพอปลูกไปสักประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีค่ะเราก็สามารถที่จะนำไปเสียบข้างได้นะคะ เอาเอ่อยอดทุเรียนสายพันธุ์ต่างๆ มาเสียบข้างได้นะคะ ก็จะได้ต้นกล้าที่แข็งแรงแล้วก็หากินเก่งแล้วก็ทนโรคมากค่ะ เดี๋ยวเอจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะคะ ท่านใดสนใจก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวพาเข้ามาดูข้างในนะคะ เดี๋ยวพาเข้ามาดูข้างในค่ะ ดูเข้าไปในร่องนะคะ อันนี้ก็จะเป็น บางส่วนนะคะ เรามีจำนวนมากท่านใดสนใจที่จะสั่งซื้อไปเพื่อจำหน่ายนะคะ หรือว่าไปปลูกเอง สามารถติดต่อเข้ามาได้ค่ะ เรามีทั้งราคาปลีกแล้วก็ราคาส่งนะคะ ไม่จำกัดขั้นต่ำนะคะ ท่านใดอยากจะได้ห้าต้นสิบต้นแล้วก็จะส่งให้ได้หมดนะคะ จะมีหลายไซส์ อันนี้ยังไม่ได้คัดออกมานะคะ ยังยังเป็นแบบ ภาพรวมอยู่ ค่ะ โอเคค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างต้นกล้าทุเรียนบ้านนะคะ ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ